เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันเอกกฤษดา ปานทับทิม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตร ฝ่ายทหารเป็นประธานในพิธีรับ ส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร โดยมีพันเอกวสันต์มั่นสุ่ม สัสดีจังหวัดพิจิตรกล่าวรายงาน พร้อมนำพบทหารใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศที่มีผู้ปกครองญาติพี่น้องของทหารใหม่ เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติส่งบุตรหลาน ทหารกองเกินเข้ากองประจำการเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและอบอุ่น โดยต่างมั่นใจว่ากองทัพจะดูแลบุตรหลานของตนเป็นอย่างดีระหว่างการฝึก และตลอดระยะเวลาที่เข้าอยู่กองประจำการซึ่งการรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ได้มีการชี้แจงในแนะนำแนวทางการเข้ารับราชการทหารทั้งสิทธิและสวัสดิการต่างๆที่ทหารใหม่จะได้รับ รวมถึงได้มีการดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด ทั้งการแบ่งโซนพื้นที่พักสำหรับญาติ การเข้มงวดในมาตรการรักษาระยะห่างของทหารใหม่ ที่มารายงานตัวของแต่ละเหล่าทัพ โดยทุกนายจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งในวันนี้เป็นการส่งทหารเข้ากองประจำการในผลัดที่ สอง ประกอบด้วยทหารบก และทหารเรือจำนวน สองร้อยสามสิบ นาย แยกเป็นประจำการณมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นาย และประจำการณศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือจำนวน สี่สิบเก้า นายโอกาสนี้ พันเอกกฤษดา ปานทับทิม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตร ฝ่ายทหารได้พบทหารใหม่ พร้อมทั้งให้โอวาท ส่งกำลังใจทหารใหม่ ท่ามกลางพ่อแม่ ผู้ปกครองญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท เดินทางมาส่งด้วยความอบอุ่น ซึ่งถือว่าครั้งนี้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยอย่างสมบูรณ์